ณ ปราสาทอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เมืองแห่งความพยายามและความอดทน มีราชินีและเบบี้ไฟติ้งอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข วันหนึ่ง ฝาแฝดอมองอัสต้องการเข้ามายึดครองปราสาทแห่งนี้
นี่สินะ ปราสาทอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เมืองแห่งความพยายามและอดทน วันนี้แหละเราจะมาทำลายปราสาทนี้
พวกเราเข้าไปยึดปราสาทนี้กันเถอะ เข้าไปกันเลย
นี่พวกเธอเป็นใครน่ะ แล้วเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
พวกเราเป็นฝาแฝด Among Us จะมายึดที่นี่ยังไงล่ะ
เพราะเราไม่มีทางให้เธอทำแบบนั้นหรอก
ยอมแพ้ซะเถอะ รับนี่ไปซะ ระเบิดความท้อแท้
และนี่ระเบิดความกลัว
จงไปตามหาโปเกมอนผู้พิทักษ์ที่ชื่อว่ามิไรดอนกับกราเซียและสายลับ PEGASUS
ณ ปราสาท มิไรดอน กราเซีย และสายลับ PEGASUS กำลังยืนคุยกันอยู่
ช่วยด้วย ฝาแฝดอมองอัสมาโจมตีปราสาทของพวกเรา เพราะเราต้องการพลังเยอะที่สุดที่พวกเราเก็บได้
อ๋อฝาแฝดอมองอัสเหรอ เรารู้จักดี เขาชอบไปยึดปราสาทของผู้อื่น เขาจะชอบเอาระเบิดความท้อแท้ และระเบิดความกลัวมาทำลาย
อ๋อ ได้เลย เดี๋ยวเราช่วยเอง
ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราสู้กันแค่ไม่กี่คนไม่ได้หรอก เราต้องไปขอความช่วยเหลือจากนางฟ้า แล้วก็เอาซิกมาแมงโก้
เรารู้จักทางไปหานางฟ้าปีกสายรุ้งนะ
โอเค ไม่งั้นพวกเราก็รีบไปกันเลย
ด้วยการนำทางของสายลับ PEGASUS และพลังของโปเกมอนผู้พิทักษ์ จึงทำให้ทั้งสี่ได้เดินทางมาถึงที่อยู่ของนางฟ้าปีกสายรุ้งในที่สุด และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง
เราเข้าใจแล้วในการกำจัดฝาแฝด Among Us ต้องไปเอาออร่าแมงโก้จากซิกมาแมงโก้มา
อะไรคือออร่าแมงโก้
ออร่าแมงโก้ก็คือพลังที่ทำให้พวกเราแข็งแรงมากขึ้น
อ๋อ เราเข้าใจแล้ว ขอบคุณมากเลยนะ
ใช่ ขอบคุณมากเลยนะ
ใช่ขอบคุณเลย
แต่ว่าซิกมาแมงโก้มันจะอยู่ในป่าที่ลึกที่สุดของที่นี่
แล้วป่าที่ลึกที่สุดอยู่ตรงไหนล่ะ
ตรงนู้นนะ
อ๋อ
เอ๊ะ ตรงนู้นสิ
อ๋อ ขอบคุณที่บอกนะ
ใช่
ทุกคนเราไปกันเลย
ในป่าที่ลึกที่สุดทั้ง 4 คนได้เดินทางมาพบกับห้องลับของนางฟ้า และพบเข้ากับกล่องของซิกมาแมงโก้
เฮ้ยทุกคนนี่น่าจะซิกมาแมงโก้นะ
ฮะจริงเหรอ
จริง
เฮ้ย อันนี้ใช่ผักหรือเปล่า
เออใช่ นี่เป็นลูกมะยงชิดยักษ์หรือเปล่าเนาะ
ไม่สวัสดีผู้กล้าจากปราสาทแอลเบิร์ตไอน์สไตน์ฉันได้รู้ทุกอย่างแล้วว่าพวกเธอมาที่นี่ทำไม
รู้ได้ไงล่ะ ใช่
เพราะมันจะมีออร่าความกลัว ความท้อแท้ แล้วสิ่ง fixed mindset ต่างๆ แล้วมันจะ alert ฉัน แต่ไม่ต้องกลัวนะพวกเธอ ถ้าพวกเธอได้รับออร่าไปแล้ว พวกเธอจะปลอดภัยและพวกเธอสามารถสู้ fixed mindset ได้
ณห้องของนางฟ้า
เย้พวกเราได้แล้ว
พวกเราได้แล้วเย้
ทุกคนได้พลังแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราขอช่วยเป็นกำลังใจได้ไหม
ได้แล้ว
เดี๋ยวเราขอไปด้วยนะ
ได้สิ
ไปกัน
ไปกัน
เย้
นี่สินะพรรคพวกของพวกเธอ
คราวนี้เราไม่ยอมแพ้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
มีมาเยอะเท่าไหร่ก็เอาชนะพวกเราไม่ได้หรอก งั้นมาสู้กันเลยดีกว่า
แต่ว่าพวกเราได้พลังออร่าแมงโก้มาหมดแล้ว พวกเราไม่มีทางแพ้หรอก
ทั้งสองฝ่ายได้ทำการต่อสู้กันโดยพลังของความพยายาม ทำให้ฝ่าย Baby Fighting กับพวกพ้องได้รับชัยชนะ
พวกเจ้ามีพลังซิกมาแมงโก้แต่ยังไงเจ้าก็มีโอกาสแพ้แต่ด้วยความพยายามของพวกเจ้านะทำให้พวกเจ้าชนะแน่นอน และพวกเจ้าอาจจะเป็นผู้กล้าหาญต่อไปก็ได้ แล้วพวกเจ้าต้องห้ามเป็น fixed mindset แล้วห้ามยอมแพ้ จงรับพลังข้าไปซะ
ดูแล้ว
นี่พวกเราไม่ได้ถูกกำจัดเลยเนี่ย ขอบคุณมากนะ
เดี๋ยวเราจะทำให้ราชินีฟื้นขึ้นมาให้ได้
ที่เธอมาช่วยเราเหรอขอบคุณมากนะ เพราะความพยายามของทุกคนจึงทำให้ปราสาทแห่งนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
เย้